สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Nostale ทุกๆคนเลยนะครับผม GM หนุ่มครับแล้วก็สมิอ้นนะครับผม
เจียมอ้นเข้ามาฮะ
นึกว่ากลับมาจากอเมริกาใหม่ๆ
อ๋อไม่กลับครับเมื่อก่อนก็เรียนที่โน่นครับผม
ไม่ใช่ว่าคุณหนีไปศึก
เออไม่ได้หนีเรียน
โอเคครับ
เอาเข้าเรื่องดีกว่าเข้าเรื่อง
เรามานี้เรามาประกาศผลเรื่องการจับรางวัลนะครับ จากกิจกรรม Navy Thank you Star
โปรโมชั่นรู้สึกมันจะเป็นโปรโมชั่นสำหรับผู้เล่นที่ซื้อ
แต่ผมเล่น เอาแต่เขาเรียกว่ากิจกรรม
ซื้อของโปรโมชั่นอ๋อโอเคโอเคกิจกรรมก็กิจกรรมใช้ได้เหมือนกัน
กิจกรรมโปรโมชั่นละกันนะครับ
อ่า
โอเคครับเงื่อนไขเรามีอะไรบ้างครับ
ก็สำหรับผู้เล่นที่ซื้อโปรโมชั่น Star นะครับผมไม่ว่า Star ผู้กองยอดรักหรือ Star Magic Windsurf เป็นไอเทมใหม่ของเรา ผู้เล่นทุกคนจะมีสิทธิ์ในนี้
ใช่
สิทธิ์ทุกคนที่ครั้งที่ซื้อ
นอกจากได้ยาเต็มแล้วยังได้สิทธิ์มาอีก
สิทธิ์ทุกคนเลย ใช
ใช่
ได้สิทธิ์พิ่เศษที่ซื้อนะครับผมของรางวัลก็คืออะไรนะ rare ใบ
ใบอัพแลครับผม
of rare
นี่หนึ่งเดียวเท่านั้น The One นะครับ
ใช่หนึ่งเดียวเท่านั้นเรามาจับกันเลยดีกว่า
เครดิตผู้แตกกระดาษคือ
มีเยอะมากมีเยอะมาก
GM นนท์นะฮะผม
อ่า <laughs> เยอะมาก
โอเคครับเอายังขยับพอยัง
ให้ตัวหน่อยตัวหน่อยตัวหน่อย เออ อ่า อ่า
นี่ครับผม เอาละนี่ครับ
อ่า คนที่ได้คือ
เหยื่อของผมอยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ เอาละเป็นใครมาดูกันนี่ครับไม่ขออ่านชื่อฮะ
อ่า
รักษามือไว้ไม่ให้สั่นอย่างเดียว ตามนี้นะครับขอเซ็นเซอร์ด้านหลังไว้นิดนึงนะโอเคยินดีด้วยนะครับสำหรับ
คนที่รับรางวัลนะครับผมของรางวัลจะถูกส่งเข้าไปใน ID เลย
หลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์
ใช่แล้วครับผมหรือใครงงสงสัยอะไรก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้ได้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างใครได้รับรางวัลอะไรยังไงยังไงติดตามดูนะครับผม
โอเคสำหรับงวดนี้เนาะ
งวดนี้
<laughs> สำหรับ
สำหรับรอบนี้นะครับผม
โอเคใช่
โปรโมชั่นหรือกิจกรรมต่างๆนะครับผมของเราจะมีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยังไงติดตามได้นะครับผมที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย
ขอต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมกับสามีอ้นขอบ๊ายับาย
ถูกต้อง บ๊ายบายคร บ สวัสดีครับ
นี่ศึกมา